ค่ะกลับเข้ามารับชมรายการสนามข่าวท้องถิ่นกันต่อนะคะสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีค่ะร่วมกับโรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะได้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับข้าราชการผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่ห้องประชุมรำไพพรรณีนะคะอาจารย์ประชาธิปกศักดิเดชสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีร่วมกับโรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับข้าราชการผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีค่ะ นายอภิลักษณ์พิสุทธิ์อาภรณ์นะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีก็ระบุว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่ข้าราชการซึ่งเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีปฏิบัติหน้าที่ราชการที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนด้วยความวิริยะอุตสาหะซื่อสัตย์และเอาใจใส่ต่อหน้าที่ราชการเป็นอย่างดีมาโดยตลอดค่ะเป็นผู้ที่มีทัศนคติที่ดีจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติและได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้นสายสะพายค่ะโดยมีผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นมหาวชิระมงกุฎจำนวน สิบเอ็ด รายเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมมาภรณ์ช้างเผือกจำนวน เจ็ด ราย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมมาภรณ์มงกุฎไทยจำนวน ห้าสิบห้า รายรวมทั้งสิ้นนะคะ เจ็ดสิบสาม รายแล้วก็มีผู้เข้าร่วมพิธีทั้งสิ้น หกสิบห้า รายด้วยกันค่ะ